สนับสนุนโดยร้าน MARU SHOP บริการจำหน่าย Robux ระบบ ไอ ดี Pass บริการกดผลปีศาจ Blox Fruits บริการกด game pass Blox Fruits บริการกด game pass map อนิเมะ Fighter Simulator และอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเลยครับ อ่าครับ ก็วันนี้จะมาสรุปเกี่ยวกับอัปเดตใหม่นะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มมาใหม่บ้างนะอ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูว่ามีอะไรเพิ่มมาบ้างนะ ตามนี้เลย เราไปดูกันว่าอย่างแรกเขาเพิ่มอะไรมาใหม่นะ อือฮึอย่างแรกคือ Switch Move Set นะเนี่ย Command นะ Switch Move Move Set Slot คืออะไร Move Slot คืออะไรก็คือเวลาเรากดใช้ Command นะมันจะสลับ skill ช่องหนึ่งเป็นช่องสองให้เรานะเนี่ยเดี๋ยวดูปุ๊บนี่ก็สลับให้เรานะแล้วเราก็สามารถเก็บ item ช่องนั้นได้นะนี่อย่างเช่นอย่างนี้เนี่ยใช่ไหมผมเก็บช่องนี้ไว้ได้นะเนี่ยตามประมาณนี้ แล้วเราก็กดสวิตช์ปั๊บนี่แล้วก็ไปเก็บนี่นี่ประมาณนี้นะนี่โอเค อย่างต่อไปที่เพิ่มมาคือเขาปรับ rate นะเออปกติจะการันตีสุ่มเผ่านะครับที่หกสิบเนาะแล้วเขาเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยครั้งนะถึงจะการันตีเนาะอืมเขาบอกว่ามันง่ายเกินไปที่จะได้เผ่าที่โกงๆเออ <coughs> ต่อไปก็คือ add back store ก็คือนี่นะที่เก็บที่เก็บชุดเหล่านั้นนี่เวลาเราสุ่มชุดก็มานี่นะเก็บตรงนี้นะครับเนาะนี่อย่างต่อไปก็เป็น add stock item นะก็คือ game pass นะครับเป็น game pass เพิ่มช่องเก็บของพวกนี้แล้วเนี่ยก็ไปซื้อได้นะครับเนี่ยพวกนี้เลย game pass เก็บ item นะอืม minor optimization ก็คือปรับให้มันเสถียรขึ้นมั้งนะนั่นแหละต่อไป add Celestial Race ก็คือเพิ่มเผ่าใหม่มานะครับเนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะนี่เผ่านี้ความสามารถก็คือเพิ่มโอกาสติดคีย์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมว่าน่าจะโกงอยู่แหละน่าจะแรงด้วยเนาะอืมแล้วก็สามอย่างที่เพิ่มมาใหม่นะเออแล้วเพิ่มบอก quest ใหม่กันแล้วกันนะนี่ quest ใหม่นะนี่เพิ่มมานะนี่ใช่ไหมปกติเราฟาร์ม quest เก้าใช่ปะนี่ตรงนี้เฮ้ย quest สิบก็มานี่ว่านี่ quest สิบก็มาใหม่นะนี่ปกติเราฟาร์ม quest เก้าใช่ไหมนี่ quest สิบเพิ่มมานะนี่นี่ได้ อี เอ็กซ์ พี นี่นะหกพันนะแล้วก็ได้เงินแปดพันเนาะอืมเอามาดูอีกจุดหนึ่ง นี่นะ เพิ่มมาสามจุดเลยนะ นี่ ตัวนี้จะได้ quest แปดพันนะครับ แต่ได้เงินหมื่นหนึ่งโอ้โห เยอะนะ ฟาร์มสบายๆเลยเนี่ย จึ๊บ นี่ ได้ อี พี หมื่นหนึ่งเหมือนกันนะ แต่ตรงนี้จะได้เงินเยอะกว่าเนาะ อืม เดี๋ยวพี่เปิด มาเรามาดูว่าอะไรนะ อี พี มันจะได้ตัวละเท่าไหร่นะตัวน่ะ เดี๋ยวค่อยรีวิว skill ใหม่ สาม skill เนาะ มี skill เพิ่มมาใหม่สาม skill นะ ได้ตัวละเนี่ยหนึ่งพันสองร้อยนะครับ แล้วก็ได้เติมได้ตัวละพันเก้านะ เออ ไป เราไปรีวิว skill กันดีกว่า skill ที่เพิ่มมาใหม่ก็จะมีสาม skill นะ พลังใหม่ดิ เออ มี ซันโท ซันโตริวนะ วี หนึ่ง แล้วก็มี แบ็คเล็ก วี หนึ่ง วี สอง นะ อ่ะเรามารีวิว วี หนึ่ง กันก่อน วี หนึ่ง ก็คือนี่นะ
별
เวลาเรากด E นะครับเนาะ มันจะเป็นเตะนี่รัวๆ ประมาณ สองสาม ที สามฮิตนะเดี๋ยวดู อ๋อ สองฮิตนะ เตะสองฮิต อืม skill ต่อไปนะ skill R กดพุ่งไปเตะนี่ skill R พุ่งไป นี่เตะ อืม ต่อยจึ๊บนี่ นี่เอาผมพุ่งไปไหนวะเนี่ย ไม่ตามเป้าเลยนะ อ่ะ skill X ตุ้มเลยพุ่งไปเตะเข้าพันห้าเลยนะแรง อืม ใช้ต้นเกมได้นะ เออสำหรับใครที่ไม่มีพลังนะ ผมว่ามันก็ดีอยู่นะ แต่มันจะเล่นยากไปนิดนึงเนาะ นะดู ประมาณนี้นะ นี่คือ Black Leg วี หนึ่ง นะเนี่ย ต่อไป วี สอง เนี่ย วี สอง โหดกว่าหน่อยนึงนะ กด E เตะนี่พุ่งไป นี่ประมาณนี้ skill สอง นี่ผมว่า skill สองโอเคเลยนะ เตะรัวๆ
셋
skill สองมานะว่าดีเลยนะ
별
อืม skill สาม X เตะนี่ อ่า work เลย work เลย ไม่แย่ ไม่แย่ ไหนอะ โอเคเลยนะ อืมนี่อ่ะต่อไปเราไปรีวิว skin นี่สามดาบนี่ดูเท่ปะว่าเท่เลยนะเป็นพลังทั้งหมดที่ได้ที่ที่สามอย่างนี้เป็นระดับแรงหมดเลยนะครับเนาะระดับแรงนะอ่ะดู skill E พุ่งไปแรงนะผมว่าแรงเลยนะเนี่ยตุ้มดูนี่ด้วยอ่ะ skill R ตึ๊บนี่นี่ประมาณนี้ R จึ๊บนี่
셋, 별.
นี่ประมาณนี้ skill X ปุ้มปล่อยคลื่นพลังไว้นะเนี่ยแรงนะแรงนี่นี่อืม E R จึ๊บแล้วก็เป็น skill X ลูกแรงแรงครับเนาะอืมประมาณนี้นะแล้วก็สำหรับคนที่ซื้อ game pass Project เอ็กซ์ แอล เนาะอัปเดตครั้งครั้งต่อไปเขาจะอะไรนะย้าย game pass ที่เราซื้อไว้จาก Project เอ็กซ์ แอล มาเกม Dragon Ball Legends ให้เนาะเออ Dragon Ball Adventure ให้นะเออผมว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยอืมแล้วก็โค้ดใหม่นะครับนี่นะ Gas Station Worker เนี่ยนะใช้แล้วจะได้คูณ เอ็กซ์ พี นะเออสามสิบนาทีเนาะอืมประมาณนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะไม่ใครโยนอะไรมาเนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ
셋, 별.